สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผม หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับผมทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องลงทุน ไม่มีค่าสมัครทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงิน True Money Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนสามารถทำเงินฟรีได้เลยนะครับใครสนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ในมือถือ Android และก็ iOS เลยหรือว่าเราจะใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า LifePoints นะครับก็เป็นอีกแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้โดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนและก็ไม่ต้องลงทุนนะครับทำได้ฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับใครสนใจก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ในส่วนของมือถือของเพื่อนๆได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปมาให้ด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะสามารถเข้าไปสมัครทำเงินกันได้เลยแอปนี้นะครับผมเป็นแอปเมนูภาษาไทยนะครับสมัครง่ายแน่นอนแล้วก็การใช้งานเนี่ยไม่ยากนะครับใครสนใจอยากจะลองทำเงินดูก็ลองไปดาวน์โหลดแอปมาลองใช้งานดูก่อนถ้าหากว่าทำแล้วชอบก็ค่อยทำต่อใครที่ทำแล้วเฮ้ยยากเกินไปไม่ค่อยถนัดก็ค่อยเปลี่ยนไปทำตัวอื่นได้นะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับในส่วนของเมนูนะครับผมมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับมีแบบสำรวจรางวัลชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจตอบคำถามออนไลน์นะใครที่ไม่ค่อยถนัดในสายแบบสำรวจก็ไม่เป็นไรนะครับลองไปทำช่องทางอื่นดูได้เหมือนกันนะครับใครที่สนใจอยากจะลองทำดูเนี่ยก็ลองดูในคลิปนี้ก่อนนะครับเมนูที่หนึ่งก็คือแบบสำรวจนะครับผมแบบสำรวจเนี่ยก็คือมันจะมีเข้ามาให้เราทำตรงหน้านี้นะครับเราก็สามารถรอแบบสำรวจได้แต่ถ้าของใครยังไม่ขึ้นแบบสำรวจเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแบบสำรวจเนี่ยมันจะยังไม่มาทันทีหลังจากที่เราสมัครนะเราจะต้องรอแบบสำรวจเขาส่งมาให้นะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของรายได้ปัจจุบันของเรานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ point นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ point นะอันนี้เป็นคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับการแลกเงินนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเรียกดูรางวัลอ่ะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็รอรางวัลตรงนี้นะครับรายได้ปัจจุบันของคุณนะครับเลื่อนลงมาแล้วก็กดนะครับบัตรของขวัญนะครับผมตรงนี้กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีบัตรของขวัญเป็นเงินรางวัลที่เราสามารถแลกได้นะครับมีเซ็นทรัลนะครับ ดีแท็กนะครับ GrabFood Lazada Shopee Pay นะครับ Swensen's นะครับ True Move H นะครับ แล้วก็ True Money Wallet อ่าผมเลือกเป็น True Money Wallet นะ กดเข้ามา การแลกเงิน True Money Wallet เนี่ยคือคุณจะต้องมี หนึ่งร้อย บาทนะครับในการแลกเงินขั้นต่ำถามว่า หนึ่งร้อย เนี่ยใช้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนในการแลกเงิน LifePoint หนึ่งร้อย บาทนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet เนาะนี่ครับผมเขามีวิธีการแลกเงินตามนี้ครับหนึ่งกดปุ่มเติมเงินใส่หมายเลขบัญชีโทรศัพท์ที่ต้องการเติมเงินเข้าไปง่ายๆแค่นี้เลยนะครับแลกได้สูงสุดถึง สามร้อย บาทเลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับการแลกเงิน True Money Wallet เนาะและก็ของรางวัลอื่นๆนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้อย่างเช่น Shopee Pay ก็จะเริ่มที่ สองร้อย สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Shopee Pay นะ Shopee Pay เนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อของในแอป Shopee ได้ หรือว่าจะโอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับสำหรับ Shopee Pay นะครับ Lazada ก็เหมือนกันนะครับเอาไปซื้อของต่อได้เลยนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นชุมชนนะครับจบประโยคและชนะ สิบ ดอลลาร์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็เข้ามาดูประกาศตรงนี้ได้นะครับน่าจะมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกอยู่นะครับก็ลองเข้ามาดูได้เลย ต่อไปก็เป็นเมนูช่วยเหลือนะครับก็การติดต่อสอบถามแอดมินอะไรต่างๆ น่าจะขึ้นตรงหน้านี้นะครับก็ลองเข้ามาดูได้เนาะมันโหลดค่อนข้างนานนิดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนลองไปสมัครลองไปทำเงินดูได้นะครับผมแอปนี้ทำเงินฟรีไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ในมือถือ Android และก็ iOS เลย หรือว่าเราจะใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า LifePoints นะครับก็เป็นอีกแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้โดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อน และก็ไม่ต้องลงทุนนะครับทำได้ฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับใครสนใจก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ในส่วนของมือถือของเพื่อนๆได้เลย แต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปมาให้ด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะสามารถเข้าไปสมัครทำเงินกันได้เลยแอปนี้นะครับผมเป็นแอปเมนูภาษาไทยนะครับสมัครง่ายแน่นอน แล้วก็การใช้งานเนี่ยไม่ยากนะครับใครสนใจอยากจะลองทำเงินดูก็ลองไปดาวน์โหลดแอปมาลองใช้งานดูก่อน ถ้าหากว่าทำแล้วชอบก็ค่อยทำต่อใครที่ทำแล้วเฮ้ยยากเกินไปไม่ค่อยถนัดก็ค่อยเปลี่ยนไปทำตัวอื่นได้นะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับในส่วนของเมนูนะครับผมมีทั้งหมด สี่ เมนูด้านล่างนะครับมีแบบสำรวจรางวัลชุมชน แล้วก็ช่วยเหลือนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจตอบคำถามออนไลน์นะใครที่ไม่ค่อยถนัดในสายแบบสำรวจก็ไม่เป็นไรนะครับลองไปทำช่องทางอื่นดูได้เหมือนกันนะครับใครที่สนใจอยากจะลองทำดูเนี่ยก็ลองดูในคลิปนี้ก่อนนะครับเมนูที่หนึ่งก็คือแบบสำรวจนะครับผมแบบสำรวจเนี่ยก็คือมันจะมีเข้ามาให้เราทำตรงหน้านี้นะครับเราก็สามารถรอแบบสำรวจได้แต่ถ้าของใครยังไม่ขึ้นแบบสำรวจเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแบบสำรวจเนี่ยมันจะยังไม่มาทันทีหลังจากที่เราสมัครนะเราจะต้องรอแบบสำรวจเขาส่งมาให้นะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของรายได้ปัจจุบันของเรานะครับหนึ่ง ร้อยห้าสิบ point นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะ อันนี้เป็นคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับ การแลกเงินนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเรียกดูรางวัลอ่ะกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็รอรางวัลตรงนี้นะครับ รายได้ปัจจุบันของคุณนะครับเลื่อนลงมา แล้วก็กดนะครับบัตรของขวัญนะครับผมตรงนี้กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีบัตรของขวัญเป็นเงินรางวัลที่เราสามารถแลกได้นะครับ มีเซ็นทรัลนะครับ ดีแท็กนะครับ GrabFood Lazada ShopeePay นะครับ Swensen's นะครับ True Move H นะครับ แล้วก็ True Money Wallet อ่าผมเลือกเป็น True Money Wallet นะ กดเข้ามา การแลกเงิน True Money Wallet เนี่ยคือคุณจะต้องมี หนึ่งร้อย บาทนะครับในการแลกเงินขั้นต่ำถามว่า หนึ่งร้อย เนี่ยใช้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนในการแลกเงิน LifePoint หนึ่งร้อย บาทนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet เนาะนี่ครับผมเขามีวิธีการแลกเงินตามนี้ครับหนึ่งกดปุ่มเติมเงินใส่หมายเลขบัญชีโทรศัพท์ที่ต้องการเติมเงินเข้าไปง่ายๆแค่นี้เลยนะครับแลกได้สูงสุดถึง สามร้อย บาทเลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับการแลกเงิน True Money Wallet เนาะและก็ของรางวัลอื่นๆนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้อย่างเช่น Shopee Pay ก็จะเริ่มที่ สองร้อย สามร้อย และก็ ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Shopee Pay นะ Shopee Pay เนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อของในแอป Shopee ได้ หรือว่าจะโอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับสำหรับ Shopee Pay นะครับ Lazada ก็เหมือนกันนะครับเอาไปซื้อของต่อได้เลยนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นชุมชนนะครับจบประโยคและชนะ สิบ ดอลลาร์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็เข้ามาดูประกาศตรงนี้ได้นะครับน่าจะมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกอยู่นะครับก็ลองเข้ามาดูได้เลย ต่อไปก็เป็นเมนูช่วยเหลือนะครับก็การติดต่อสอบถามแอดมินอะไรต่างๆ น่าจะขึ้นตรงหน้านี้นะครับก็ลองเข้ามาดูได้เนาะมันโหลดค่อนข้างนานนิดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนลองไปสมัครลองไปทำเงินดูได้นะครับผมแอปนี้ทำเงินฟรีไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ